เนียอยากทำผมยาวค่ะทุกคน นี่ ผมต่อเนี้ยหลักหมื่นค่ะทุกคนใช่ไหมทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nuania วันนี้นะคะทุกคนหลังจากที่เนียเนี่ยได้ใช้ชีวิตนะคะสีผมแบบย้อนซุนแบบนี้นะคะ ทั้งหมด เจ็ด วันแล้วเนี่ยเนียรู้สึกว่าเนียอยากทำผมยาวค่ะทุกคน เพราะอะไรรู้ไหมเนียแอบไปดู fancam ของซากุระมาค่ะทุกเพลงใหม่ของ IZ*ONE ซึ่งเนียรู้สึกว่าอยู่ดีๆเนียก็อยากเป็นสาวผมยาวและสวยแบบซากุระนี่ก็เลยเกิดไอเดียมาค่ะทุกคนว่าเนียอยากผมยาวค่ะทุกคนวันนี้นะคะนี่ก็เลยจะเดินทางไปต่อผมนะคะ ต่อผมสีชมพูเลยค่ะทุกคนแบบยาว ก่อนที่จะไปต่อผมวันนี้นะคะอยากจะบอกว่าอันดับแรกเลย เนี่ยตื่นไปต่อผมเช้ามาก ตอนนี้เจ็ดโมงอ่ะนี่ตื่นแต่หกโมงอ่ะนี่ก็เลยแบบไม่ได้แต่งหน้านะคะ ขออภัยในความหน้าสดนะคะ แต่ว่าสัญญาอยู่ท้ายคลิปเนี่ยจะแต่งหน้าให้ดูนะคะ จะได้รู้ว่าเอ้ยผมสีแต่งหน้าเป็นยังไงนะคะ โอเค เนี่ยคือผมที่ได้ไปซื้อมาค่ะทุกคน นี่ ผมต่อเนี้ยผมแบบแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ รู้ไหมราคาเท่าไหร่ หลักหมื่นค่ะทุกคน ซึ่งเนี่ยแบบทำใจในการซื้อนานมาก ปกติแล้วอ่ะเนี่ยเป็นคนที่ชอบต่อผมมากๆ แต่ว่าหลังๆเนี้ยตั้งแต่มีแบบสถานการณ์โควิดทุกคนเนี่ยไม่ได้ต่อผมเลยเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกหนึ่งและสองคือแบบเงินตังทุกคนเงินตังทุกคนเริ่มตาจะไหล ก็เลยแบบทำใจในการซื้อแบบผมหลักหมื่นนานมาก แต่ตอนนี้ก็ได้ซื้อแล้วนะคะทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเออซื้อไปเถอะเพราะยังไงอะผมอันเนี้ยมันคือคุณภาพเขาดีมาก สามารถอยู่ได้แบบสองปีแบบครั้งที่แล้วเนี่ยต่อผมอะค่ะ ผมนะขึ้นได้อยู่สองปีนะ ซึ่งอันเนี้ยเนี่ยจะอยู่ให้นานถึงสองปีเลยค่ะใช้ให้คุ้มเลยค่ะ แต่จะบอกว่าเนี่ยเอาไปทำสีผมมาแล้ว แต่ว่ามันไม่เท่ากันทุกคนดูสิ วันนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยก็จะไปต่อผมก่อนตอนแปดโมงเช้านี้นะคะ แล้วก็จะไปทำสีผมต่อ ก็มาดูกันนะคะ ว่าสีผมเนี่ยจะออกเป็นยังไง จะตรงกันไหม จะยาวไหมจะสวยไหมโอเค เราไปลุยต่อผมกันค่ะทุกคน let's go
You take a panorama 깊은 어둠 속 빛나는 별처럼 우린 어디서든 서로를 알아볼 수 있어. 눈부신 spotlight 너와 나 그 맘속에 영원히 피어나 찬란한 이 순간 Love like a panorama 끝도 없이 두근대.
ทุกคนผมเราคือแบบสีแบบ ตอนนี้คือต่อเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปแก้สีอันนี้ต่อเพราะว่าตอนนี้ผมสีไม่เท่ากันโอเคไปทำสีผมกันลุย เพื่อผมเหมือนซากุระลุยค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ร้านทำสีผมแล้วนะคะ มาดูกันว่า จะแก้ยังไงให้มันเท่ากันแล้วมันจะออกมาเท่ากันไหมนะคะเริ่ม เดี๋ยวอู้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  happy มากเลยกับผมสีเนี้ยรู้สึกแบบสดใสอะ <laughs> ก็จะเริ่มจากลายสีก่อนเพื่อนบอกแล้วก็ลงสี เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมง นี่คือการกดดันเพื่อนนะไม่ได้อะไรนะที่พูดในคลิปเนี่ย <laughs> โอ้ยเห็นเทปด้วยเห็นป่ะทุกคนเห็นเทปป่ะ
อืม
เทปคือแบบดำมาก บอกเลยว่าปกติแล้วชาวบ้านเขาต่อผมกันแค่ผมสีดำผมสีธรรมชาติก็ลำบากแล้วเนี่ยหาเรื่องมากในการต่อผมไม่พอทำสีฉุดฉายต่างหากหาเรื่องมากก็ไม่พอสงสารเพื่อนที่ว่าแบบเนี่ยทนสีแบบกัดไม่ได้เพราะหนังหัวไม่ไหวแล้ว ก็เลยทำยากมากงานหินไหม
แค่หิน
ก็เก่งอะเนาะก็ว่าไป
เออเก่ง
넌 나의 비올레타.
너에게 다 넌 나의 다 모든 게 다 넌 나의
เสร็จแล้วยัง
กลับบ้านทั้งอย่างเงี้ยเหรอครับ
ยัง
อ่า
โอ้ยสีเท่ากันแล้ว เย่ผมจะเสร็จแล้วดีใจ ตอนนี้เรากำลังเป่าโปรงตะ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 สีชุดขาดชอบมากสุดปังมาก
เคยทำสีนี้ป่าวะ
ไม่เคย แต่เคยทำที่แบบตอนเรียนอเมริกาชมพูครึ่งหนึ่งฟ้าครึ่งหนึ่งอะ
อ๋อเคยเห็นอยู่
แต่อันนี้คือชมพูทั้งหมดยังไม่เคย มันเลิศมันคือ สดใสมากแม่ ทุกคนเสร็จแล้ว ใจมาก จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะพาไปปิดคลิปนะคะ ในวันที่จะถ่ายแบบ แต่งหน้าแต่งชุดอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆซากุระลุคนี้เลยเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าถ่ายแบบเนี่ยมันจะออกเป็นยังไง Oh my god ชอบมาก I love ไปเจอกันวันถ่ายแบบค่ะทุกคน let's go.
You take a panorama 깊은 어둠 속 빛나는 별처럼 우린 어디서든 서로를 알아볼 수 있어. 눈부신 spotlight 너와 나 그 맘속에 영원히 피어나 찬란한 이 순간 Love like a panorama.
ทุกคนนี่คือ finish look ของยายนะคะ แต่งหน้าทำผมแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ติดดอกที่หน้าเหมือนซากุระด้วยคือเอาซากุระเป็น reference นะคะในการถ่ายงานวันนี้ใช่ไหมทุกคน อาจจะเหมือนคอสเพลย์นิดนึงแต่ว่าบอกเลยว่าเนี่ยชอบมาก มันน่ารักเนี่ยชอบผมสีนี้มาก แล้วทุกคนชอบไหมคะ ชอบไม่ชอบเหมือนเดิมไหมนะ สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ ทุกคนว่าชอบสีนี้ไหมถ้าเกิดชอบเนี่ยจะทำสีนี้ยาวๆเลยทุกคนเดี๋ยวจะเอาเบื้องหลังถ่ายแบบให้ดูด้วยนะคะ
La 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 love your rose. This is my la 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 love your rose.
นี่ดูในกระจกดูชุดเต็ม น่ารักไหมเนี่ยเหมือนแบบพร้อมขึ้นเต้น stage อะดูดิเนี่ยไม่ค่อยได้ใส่ชุดน่ารักนี้คือแบบไม่ได้ค่อยได้ใส่นานมากๆแล้วอะก็สำหรับคลิปนี้จะประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าชอบกดไลค์นะคะใช่กดแชร์ฝากกด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบกดแชร์กันเยอะๆจะได้ทำสีผมอีกเรื่อยๆนะคะ ชอบสิ่งนี้สามารถคอมเมนต์ได้นะ จะได้ใช้สิ่งนี้นานๆนะคะทุกคนไปละบ๊ายบาย มา
You take a panorama 깊은 어둠 속 빛나는 별처럼.